ไคจู B-side ตอนที่ สิบสอง และตอนนี้ก็ถือว่าเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับซีรีส์ B-side spin-off นี้ครับ ชื่อตอนอย่างเป็นทางการมีชื่อตอนว่าผู้สืบทอดสุดยอดความแข็งแกร่ง ตอนนี้ครับเราจะเห็นว่าตานารุมิเปลี่ยนไปนะครับผมแล้วก็มีคำอธิบายครับว่าไคจูหมายเลขหนึ่งนั้นเป็นไคจูที่เห็นอนาคตสามารถอ่านการโจมตีล่วงหน้าได้ เป็นเหตุที่ทำให้มันนั้นนำมาซึ่งภัยพิบัติครั้งใหญ่อาวุธนัมเบอร์ที่เก่าแก่ที่สุดของญี่ปุ่นถูกสร้างขึ้นมาจากเนื้อเยื่อเรติน่าของมัน อาวุธนัมเบอร์หมายเลขหนึ่งนั่นเองนารุมินั้นใส่เรติน่าเอาไว้เสมอครับแต่กลับไม่มีผลลัพธ์อะไรเกิดขึ้นเลยนะทำให้หลายคนกล่าวว่าอาวุธหมายเลขหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นผลงานที่ล้มเหลวก็ได้นะแต่จากที่ฮาเซงาวะสังเกตเมื่อครู่นี้เนี่ยการเคลื่อนไหวของนารุมินั้นนารุมิเนี่ยสามารถยิงแต่ละนัดไปทำลายแกนกลางของไคจูได้อย่างแม่นยำเป็นการโจมตีที่ไม่สามารถหลบเลี่ยงได้ใกล้เคียงกับการเคลื่อนไหวของไคจูหมายเลขหนึ่งที่เขาเคยได้ยินมาเลยนารุมิคุยกับฮาเซงาวะครับบอกว่านี่อีกประมาณหนึ่งนาทีเนี่ยตาแก่นั่นจะมาถึงใช่ไหมล่ะถ้างั้นเนี่ยมารีบจัดการให้เสร็จก่อนหน้านั้นกันเลยดีกว่าแล้วนารุมินั้นครับก็เอาปืนมาพันกับแขนนะครับผมเขาบอกว่าอ่ะโอเคถึงแม้ว่าจะเหลือแขนข้างเดียวเนี่ยพันปืนแบบนี้แม่งเลยแล้วกันนะก็สามารถที่จะสู้ได้แล้วล่ะนะเขาพร้อมลุยต่อแล้วล่ะครับนารุมิพุ่งไปคนเดียวอีกแล้วจ้าก็มีคนในหน่วยเนี่ยบ่นนารุมิอีกแล้วครับหัวหน้าหมวดดูสิครับไอ้เจ้าหมอนั่นเนี่ยเคลื่อนที่โดยพลการอีกแล้วสั่งให้เจ้านั่นเนี่ยมาคุ้มกันพวกเราตามแผนเร็วครับหัวหน้าแต่ตอนนี้ฮาเซงาวะเห็นความสามารถของนารุมิแล้วล่ะครับเขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นขอสลับกันเลยก็แล้วกันนะพวกเราเนี่ยคุ้มกันนารุมิแทนก็แล้วกันนะเปิดทางเคลียร์แนวยิงให้กับนารุมิซะเดี๋ยวนี้เลยฮาเซงาวะกำลังคิดว่าถ้าให้นารุมิเป็นคนคุ้มกันพวกเขาเนี่ยไอ้เจ้านารุมิก็จะเคลื่อนไหวตามใจตัวเองแล้วก็ทำให้ทีมเสียซะทุกครั้งไปนะแต่ถ้าในมุมกลับกันล่ะถ้าให้นารุมิเป็นตัวชูโรงและพวกเขาเนี่ยคอยสนับสนุนแทนมันก็น่าจะทำให้ตัวนารุมิเนี่ยสามารถแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาได้อย่างเต็มที่ถ้าเกิดว่านารุมิสามารถใช้พลังจากนัมเบอร์หมายเลขหนึ่งได้อยู่จริงๆแล้วก็เขาเนี่ยก็คงจะมองเห็นสัญญาณไฟฟ้าของสิ่งมีชีวิตและคาดคะเนการเคลื่อนไหวของสัญญาณนั้นได้และแล้วครับตอนนี้เนี่ยฮาเซงาวะเองก็เริ่มที่จะโจมตีเพื่อคุ้มกันเพื่อ support การเคลื่อนไหวของนารุมิครับนารุมิเองก็ดูว่าเริ่มที่จะใช้พลังจากอาวุธนัมเบอร์หมายเลขหนึ่งได้ดีขึ้นเเรื่อยๆซะแล้วด้วยล่ะครับนารุมิมาเผชิญหน้ากับไคจูหลักอีกครั้งหนึ่งครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็มีไคจูรองเยอะแยะมากมายครับนารุมิก็สามารถสังหารไคจูรองได้อย่างไม่ยากเย็นครับแต่คือไคจูรองแม่งเยอะมากครับผมโจมตีไปเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่หมดไม่สิ้นสักทีหนึ่งนะตอนนี้ฮาเซงาวะก็บอกกับนารุมิครับว่าเฮ้ยเจออะไรบางอย่างที่เหมือนกับจะเป็นแกนกลางแล้วนะแต่ว่าไอจุดที่ฮาเซงาวะเจอเนี่ยนารุมิมองไปแล้วครับก็บอกว่าไม่ใช่ไอ้นี่มันเป็นของปลอมนะถ้าพูดถึงแกนกลางเนี่ยมันจะต้องเป็นจุดที่มีสัญญาณไฟฟ้ามารวมกันต่างหากล่ะแกนกลางที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่ที่ใต้ถนนและแล้วฮาเซงาวะนั้นก็สั่งให้ทุกคนเนี่ยยิงไปที่พื้นเลยครับพอพื้นระเบิดตู้มนะครับผมเราก็จะเห็นครับว่าแกนกลางของไคจูมันอยู่ที่ใต้พื้นจริงๆด้วยครับนารุมินั้นได้ทำการกระโดดลงจากตึกโจมตีใส่ไคจูหลักครับเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาเห็นหมดทุกอย่างแล้วนารุมินั้นทะลวงไคจูหลักอย่างง่ายดายครับพร้อมกับพุ่งไปโจมตีใส่แกนกลางซะอีกด้วยครับเอามีดปืนเนี่ยปักเข้าไปแล้วก็ระดมยิงตูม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 นะครับผมการโจมตีของนารุมิได้ผลจ้าไคจูหลักนั้นเริ่มอ่อนลงแล้วและฮาเซงาวะนั้นก็โจมตีใส่ผลของไคจูไปอีกหนึ่งทีครับและแล้วสัญญาณชีพของไคจูหลักก็หายไปผลของไคจูเองก็ถูกเผาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับภารกิจครั้งนี้สำเร็จแล้วจ้าแต่ดูว่าสองคนนี้เนี่ยแหมดีใจเร็วไปนิดนึงนะครับผมเพราะมันยังเหลือไคจูรองอยู่นั่นเองไคจูรองจะมาโจมตีตอนทีเผลอครับแต่ไคจูรองนั้นก็โดนคนอื่นมาโจมตีอีกทีหนึ่งครับนารุมิและฮาเซงาวะนั้นถูกช่วยเหลือเอาไว้ครับอิซาโอะก็บอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งประมาทสิถึงแม้ว่าจะจัดการไคจูหลักไปได้แล้วเนี่ยแต่ไคจูรองมันยังเหลืออยู่นะเฮ้ยนารุมิครับพอเห็นอิซาโอะเนี่ยรีบขิงเลยครับว่าอิซาโอะเนี่ยมาช้าเหลือเกินนะตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยปราบไคจูหลักได้แล้วนะฮ่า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 แล้วรู้หรือเปล่าว่าถ้าเกิดว่าฉันสังหารมันได้ช้ากว่านี้อีกนิดนึงแล้วก็ผลของมันเนี่ยคงแตกไปแล้วแล้วก็จะก่อให้เกิดความเสียหายครั้งใหญ่ไปแล้วนะรู้หรือเปล่ารีบขอบคุณฉันซะนะแล้วนารุมินั้นก็สังเกตเห็นเฮลิคอปเตอร์ที่อยู่ด้านบนครับปรากฏว่าด้านบนนั้นมีมินะอยู่จ้านารุมิก็สงสัยนะครับว่าเอ้าทำไมถึงไปอยู่บนนั้นล่ะนะไหนบอกว่าการโจมตีทางอากาศไม่ได้ผลไม่ใช่หรอนะฮาเซงาวะก็อธิบายครับว่าหัวหน้าอิซาโอเนี่ยเปลี่ยนแผนบางส่วนตอนที่รู้ว่าผลจะแตกเร็วขึ้นแล้วล่ะพวกเราเนี่ยจะทำการล้อมไคจูรอบด้านต้อนให้มันไปตรงกลางแล้วก็จัดการมันจากภาคพื้นดินส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็ให้หน่วยย่อยของมินะที่ถูกส่งไปซุ่มยิงทางอากาศเนี่ยช่วยจัดการด้วยถ้าต้อนให้มันไปอยู่ตรงกลางได้แล้วเนี่ยเฮลิคอปเตอร์ก็จะสามารถผ่านมาได้ยังไงล่ะและถ้าเป็นปืนของมินะแล้วก็ ต่อให้อยู่ถึงตรงนั้นเนี่ยยังไงก็ยิงถึงแน่นอนตอนนี้อิซาโอะครับก็พูดด้วยสีหน้านิ่งๆครับบอกกับนารุมิครับว่านี่ดูเหมือนว่าจะเข้าใจผิดอยู่นะที่คิดว่าตัวเองปราบไคจูได้แล้วจะเก่งมากอย่างนั้นเหรอนายคิดผิดแล้วล่ะการปราบไคจูเนี่ยมันคือหน้าที่ของกองกำลังป้องกันอยู่แล้วเว้ยนายเนี่ยก็แค่ทำในสิ่งที่นายควรจะทำอยู่แล้วเท่านั้นเองนะนารุมิแล้วอิซาโอะนั้นก็เดินหันหลังไปครับและเขาก็พูดทิ้งท้ายไว้ครับว่าถ้าเกิดว่านายอยากจะอยู่หน่วยที่หนึ่งต่อไปแล้วก็จงจำคำนั้นเอาไว้ด้วยล่ะฮาเซงาวะก็เสริมครับว่าเป็นไงเขาเนี่ยเคยบอกไปแล้วนี่นาว่าหัวหน้าอิซาโอะเนี่ยคอยค้านเรื่องความเห็นที่ว่าจะปลดนายออกมาตลอดเลยนะเขาเนี่ยเป็นคนที่เชื่อมั่นในพลังของนายมากกว่าใครเลยล่ะนารุมิก็เรียกว่ามีรอยยิ้มขึ้นมาครับแล้วก็บอกว่านี่ตาแก่ท่าทางอยากจะให้ฉันอยู่ที่นี่ต่อมากเลยใช่ไหมล่ะได้เลยถ้าเกิดอ้อนวอนกันสักขนาดนั้นเนี่ยเดี๋ยวฉันจะอยู่ที่นี่ให้ก็แล้วกันนะและแล้วครับในเวลานี้นารุมิเองเนี่ยก็ได้ตระหนักรู้แล้วครับว่าพื้นที่ตรงนี้ที่กองกำลังแห่งนี้นี่แหละครับเป็นสถานที่ที่เขาสามารถอยู่ได้นั่นเองนะอ่ะเขาเองก็เรียกว่าดีใจเหมือนกันครับที่ค้นพบที่ของตัวเองแล้วนะเหตุการณ์กลับมาที่ปัจจุบันครับที่ฮาเซงาวะเนี่ยก็มีการโอ้โหเรียกว่าหงุดหงิดกับนารุมิครับว่านารุมิมันหายหัวไปไหนก็ไม่รู้นะตอนนี้ฮาเซงาวะเนี่ยได้รับการติดต่อมาครับว่ามีไคจูปรากฏตัวขึ้นมาที่เขตคัตสึชิกะครับเขาเองก็ต้องไปปฏิบัติหน้าที่นะในขณะเดียวกันฮาเซงาวะก็คิดครับว่าปรากฏการณ์ไคจูในช่วงนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทั่วญี่ปุ่นตั้งแต่เดือนที่แล้วนะนะหลังจากที่ชาวเมืองแจ้งมาว่าไคจูหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยก่อนที่กองกำลังจะไปถึงแถมยังมีเหตุการณ์ของไคจูหมายเลขเก้าเมื่อวันก่อนอีกด้วยตอนนั้นเนี่ยมันล่อให้หน่วยที่หนึ่งออกไปสู้พอกองบัญชาการไร้การป้องกันมันก็บุกเข้าโจมตีสถานการณ์เนี่ยยังเป็นอะไรที่ยากจะคาดการได้หลังจากนี้นะนะและแล้วครับทางด้านฮาเซงาวะนั้นก็สวมชุดเกราะฮักบัตเตอร์ทุยไม่ใช่ <laughs> ดูยังไงก็คล้ายฮักบัตเตอร์อยู่เหมือนกันนะ ออกไปปฏิบัติหน้าที่นั่นเองครับแต่พอมาถึงที่เกิดเหตุครับสิ่งที่ฮาเซงาวะเห็นเลยก็คือไคจูนั้นถูกนารุมิปราบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองจ้านารุมิคนเดียวเก็บเรียบตึงๆอะไรกันไปครับนารุมิก็หันมาบ่นฮาเซงาวะแบบแอ๊กแอ๊กนิดนึงนะครับว่าโอ้ยมาช้าจังเลยนะฉันเนี่ยจัดการพวกนี้ไปหมดแล้วทั้งไคจูหลักทั้งไคจูรองเลยเอาล่ะสั่งให้ทุกคนเนี่ยเก็บซากมันไปก็แล้วกันนะฮาเซงาวะก็บอกว่านี่ถ้าจะมาเนี่ยหัดติดต่อกันบ้างสิ ฉันไม่คิดเลยว่านายเนี่ยจะออกมาคนเดียวนะ นารุมิก็บอกว่าช่วงนี้เนี่ยเกิดเหตุการณ์ไคจูหายตัวไปก่อนกองกำลังป้องกันจะมาถึงบ่อยครั้งนี่นาฉันก็เลยคิดว่าถ้าฉันมาแค่คนเดียวเนี่ยมันน่าจะดีที่สุดยังไงล่ะและแล้วนารุมิเนี่ยก็มีท่าทีหาวหาวออกมาครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยเล่นเกมเพลินตั้งแต่เมื่อคืนนั่นเองนะก็เลยรู้สึกง่วงนิดหนึ่งนะแต่ฮาเซงาวะก็บอกว่าเออตัวเขาเนี่ยไม่คิดเลยว่าตัวนารุมิเนี่ยจะใส่ number หมายเลขหนึ่งแล้วก็หมกตัวฝึกอยู่แต่ในห้องซ้อมเนี่ยเป็นคนที่ขยันดีนี่นานะกล้องเนี่ยจับภาพนายเอาไว้ได้ทั้งหมดนั่นแหละนารุมิเขินจ้า <laughs> รีบแก้ตัวนะครับว่าโอ้ยฉันเนี่ยแค่อยากลองใช้ number หมายเลขหนึ่งเฉยๆเว้ยอยากรู้ว่าถ้าใส่เจ้านี่เล่นเกมแล้วเนี่ยมันจะทำคะแนนสูงสุดได้แค่ไหนต่างหากเล่าฮาเซงาวะครับก็นึกในใจนะครับว่าคนอย่างนารุมิเนี่ยยังเป็นคนเดิมไม่เคยเปลี่ยนครับย้อนไปในตอนที่เจอกันครั้งแรกครับตอนนั้นเนี่ยนารุมิเนี่ยบอกว่าออกจากที่หลบภัยเพราะลืมของเล่นไว้ที่สถานสงเคราะห์เด็กแต่พอฮาเซงาวะสอบถามดูที่หลังเนี่ยเขาก็ได้รู้ครับว่าไอ้ของเล่นพวกนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ของนารุมิเสียด้วยซ้ำนะมันเป็นของเล่นของพวกเด็กเล็กในสถานสงเคราะห์ของพวกนี้เนี่ยคนอื่นอาจจะมองว่าเป็นเพียงแค่ของเล่นธรรมดาแต่สำหรับเราเด็กๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่นั้นหรอกนะของเล่นบางชิ้นเนี่ยมันเป็นของที่เอาไว้ดูต่างหน้าที่คนเป็นพ่อเป็นแม่ทิ้งไว้ให้เสียด้วยซ้ำและตอนนั้นนารุมิเองก็ปฏิเสธเสียงแข็งบอกแค่ว่าตัวเองเนี่ยจะกลับไปเอาเกมของตัวเองแค่นั้นแต่ก็นั่นแหละครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะที่เจ้านี่เนี่ยไม่ยอมรับอะไรง่ายๆเหมือนเดิมตอนนี้ครับนารุมินั้นได้รับการติดต่อมาจากคิโครุครับคิโครุบอกว่าตัวเธอเองเนี่ยสามารถเอาชนะหัวหน้าหมวดทุกคนได้แล้วล่ะครับเพราะฉะนั้นนะนารุมิเนี่ยต้องมาต่อสู้กับคิโครุตามสัญญานะนะโอ้โหคิโครุมึงก็เก่งเกินมึงชนะหัวหน้าหมวดได้ทุกคนเลยเหรอโอ้โหตึงจัดนะในขณะเดียวกันครับเราก็จะเห็นว่านารุมินั้นเพิ่งเล่นเกมจบสดๆร้อนๆเลยนั่นเองครับเท่ากับว่าตัวคิโครุเนี่ยผ่านการทดสอบของนารุมิแล้วนั่นเองครับฮาเซงาวะก็เลยทักนะครับว่าเฮ้ยนารุมิกำลังร้อนรนอยู่ใช่ไหมล่ะที่คิโครุเนี่ยพัฒนาขึ้นมาอย่างรวดเร็วแบบนี้นะนะนารุมิแม่งเขินจ้ารีบแก้ตัวใหญ่เลยครับว่าเอ้ยคนอย่างฉันนี่นะจะกลัวไอ้เจ้าเด็กนั่นเนี่ยอย่าพูดอะไรไร้สาระแบบนั้นสิฉันเนี่ยคือนารุมิเกนผู้แข็งแกร่งที่สุดเชียวนะไอ้เจ้าเด็กคนนั้นเนี่ยมันมีอะไรให้ฉันร้อนรนกันเล่าฮาเซงาวะนี่ถึงกับหัวเราะลั่นกากออกมาเลยจ้าฮาเซงาวะคิดครับว่ารูปแบบการต่อสู้ของคิโครุเนี่ยคล้ายกับอิซาโอะครับแต่ถึงยังไงก็ตามทีครับเขาเนี่ยไม่ได้คิดว่าคิโครุนั้นเหมือนกับอิซาโอะเลยครับตอนที่คิโครุนั้นต่อปากต่อคำกับนารุมิเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วคิโครุนั้นดูคล้ายกับนารุมิตอนยังเป็นหนุ่มมากกว่าเสียด้วยซ้ำไปครับซึ่งเอาเข้าจริงแล้วในมุมมองของฮาเซงาวะนั้นคนที่คล้ายกับอิซาโอะเนี่ยก็คือนารุมิเองซะมากกว่านะนะ ฮาเซงาวะก็บอกกับนารุมิครับว่านี่นายลองมองดูรอบๆสิสมาชิกหน่วยที่หนึ่งตอนนี้เนี่ยมารวมตัวกันเพราะหลงไหลในตัวนายกันทั้งนั้นเลยนะที่นี่เนี่ยคือสถานที่ที่นายสร้างขึ้นมาไม่เห็นที่นายจะต้องกลัวอะไรเลยนี่นายืดอกเข้าไว้สินารุมิก็บอกว่าเฮ้ยฉันกลัวอะไรเล่านายกำลังเข้าใจอะไรผิดอยู่หรือเปล่าฉันเนี่ยก็คิดแค่ว่าการรับมือกับยายม้าดีกะโหลกนั่นเนี่ยมันเป็นเรื่องยุ่งยากสำหรับฉันแค่นั้นเองนะแล้วนารุมิก็พูดกับตัวเองนะครับว่าเออตอนนี้หน่วยที่หนึ่งเนี่ยที่ที่ตาแก่เคยอยู่ที่ที่ตาแก่มอบให้ฉันเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นสถานที่ที่ฉันสร้างขึ้นมาแล้วเหรอเนี่ยโอ้ฟังดูไม่เลวเหมือนกันนะเนี่ยนะโอ้แล้วเขาก็เดินไปแบบเท่ๆแอ๊กๆนะแต่ตอนนี้เขาก็ยังครุ่นคิดต่อไปครับว่าปรากฏการณ์ของไคจูที่ยังหาข้อสรุปไม่ได้ที่ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เดือนที่แล้วเนี่ยมันเป็นสัญญาณเตือนภัยพิบัติของเจ้าหมายเลขเก้าไม่ผิดแน่อีกไม่นานเนี่ยเจ้าหมายเลขเก้าก็คงจะบุกมาพร้อมกับไคจูระดับสูงอีกจำนวนมากเลยเราเนี่ยเตรียมรับมือกันโดยตลอดไม่ได้เพิ่งจะมาเตรียมตัวกันตอนนี้หรอกนะเตรียมพร้อมมาตั้งหลายปีก่อนแล้วด้วยคุณอิซาโอะเนี่ยก็ต้องการพลังของคนรุ่นใหม่เพื่อรับมือกับภัยพิบัติที่สักวันหนึ่งจะมาถึงและพลังเหล่านั้นเนี่ยก็กำลังเติบโตขึ้นในแต่ละหน่วยเอาล่ะเข้ามาเลยเจ้าหมายเลขเก้าพวกเราเนี่ยจะเป็นคู่มือให้กับแกเองฮ่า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 แล้วก็เป็นการจบเรื่องเล่าตอนสุดท้ายของ B-side แต่เพียงเท่านี้ครับ